ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มายามตุ้มอีกแล้วคือเก่าแหละครับ มื้อนี้ก็มาลงซีแล้วครับ มาไล่ มายามอยู่ซีครับ พี่น้อง ว่ามาลุ้นนำกันครับ ว่าสิถืกบ่ครับ ตุ้มปลาขาวครับ ไปลุ้นนำกันครับ มื้อนี้ก็เอาเฮือลงซีแล้วครับ เฮืออีโป่งครับ นี่เอาอีโป่งลงซีแล้วครับ เพื่อได้ขี่ยามตุ้มครับ มื้อนี้ก็น้ำขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะครับ อีโป่งครับ เป็นเฮือเก่าแหละ ผุแล้วครับ รั่ว ครับ ทุกมื้อก็มา ไอ้คือเงียบนะ บ่เห็นตำจุกจักพอหน่อย เงียบ ถืกบ่หลายครับ โอ้ ถืกว่าปลาเข็งเกินครับ 9 ตัว 10 ตัวเลยครับ โอ้ คือบ่เข้าอะมื้อนี้ บ่เข้าเลยครับมื้อนี้ เป็นยามมื้อฝนตกบ่เข้าครับ จักตัวหนึ่ง เจ็ดแปดตัวนี่ครับ มื้อนี้บ่เข้า มันจะได้ลงใส่คือเก่าอะพี่น้อง บ่ได้เอาเสือกมาครับพี่น้อง บ่ได้เอาเสือกมามัด โยง ลองโยงไปใส่ข้างเลิกๆ จักหน่อย เบิ่งหลังนี้ครับ โอ้ น้ำขึ้น หลังนี้หลังเตี้ยจักหน่อยอยู่ครับ สงสัยสิถึกลงแล้วนี่ นี่เอาบ่ฮอดดอกครับ ผมว่า โอ้ ได้เอาไม้พายสอดไปถึกเสือกพอดีเลยครับ เข้าดอก มันนี่เข้าหลายอยู่ครับ นี่ มาเข้าหลังนี้นะครับ นี่ โอ้ มาเข้าหลังนี้ หลังนี้เข้าดีกว่าหมู่บัดนี้ครับ เข้าซุมื้อครับ นั่งนี่ไว้ก่อน เทใส่เฮือเลยพี่น้อง ค่อยจับเอา เพราะว่าให้มันบ่ตายครับ เฮือมันมีน้ำเนี่ยครับ คันบ่ใส่เฮือก็คือว่ามันทับกันแล้วมันจะตายไว ที่เน่าไวครับ ปลานี่เน่าไวครับ โอ้ ตุ้มหลังเดียวนี่ก็คักพี่น้อง ได้หลากหลายเลย ใส่เหยื่อก่อน ลอยเต็มน้ำเต็มอันนี้ครับ ใส่เหยื่อก่อนครับ เข้าหลายเหยื่อบ่ยั้งเลยครับพี่น้อง เกลี้ยง สิได้ลงใส่แล้วพี่น้อง คันบ่ลงใส่ก็บ่ฮู้หม่องว่าหม่องใด นี่แหละครับ อ๋อ บ่ได้เอาเชือกมามัดครับ ครับ หลังใหญ่ตัวนี้สิย้ายนะครับ ย้ายไปหม่องใหม่ครับ บ่เข้า ครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ มาเบิ่งหลังที่บ่เคยหมานนำเขาจักเทื่อครับ เป็นจั่งใด หลังนี้ถืกเสือก มัดเสือก คือเก่า แปลกนะพี่น้องเนี่ย แต่เหยื่อนี่หมดครับ มันออกได้หม่องใดบ่ เหยื่อบ่มีหยัง พอน้อยเลยเกลี้ยงเลยพี่น้อง แต่ปลาบ่มีครับ มาแปลก มันออกได้หม่องใดบ่ อ้อ จั่งใดครับ ต้องเปลี่ยนตุ่มใหม่ครับ หลังใหญ่ใส่เทื่อหนึ่ง หลังนี้เอาไปแก้ไขจักหน่อยก่อนครับ ลม รู้สึกใหม่เนาะ โอ้ บ่ได้ใส่หินพี่น้อง อ้าว โอ้ ปลา น้ำหลายก็ปลาก็เต้นออกพี่น้อง โอ้ย บ่ดีตัวนี้ ว่าสิใส่น้ำให้มันเลี้ยงปลาไว้ อย่าให้มันตายครับ มันก็เต้นออก บ่แม่นเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งหลังนี้ อันนี้ตื้นๆ อยู่นะครับ ถืกบ่ เต้นอยู่ตั๊ว เต้นแน่อยู่ตั๊วพี่น้อง นี่ ถืกอยู่ครับ หลังนี้ก็ถืก เทใส่เฮือเลยครับ เออ <laughs> คักคัก ครับ ครับพี่น้อง บางอย่างก็พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเป็นหยัง ลางเทื่อยามตุ้มก็บางหม่องก็ขาดขั้นตอนครับ คือว่าสิตัด ลางเทื่อก็ไปสต็อปโทรศัพท์ครับ สต็อปโทรศัพท์ ย้ายไปหม่องใหม่ก็ถ่ายผู้เดียวครับ ย้ายไปหม่องใหม่ก็ลืมกดถ่ายก็มีครับ ลืมกดถ่าย ก็คิดว่าเจ้าของถ่ายแล้วอยู่แล้วครับ ก็เลยขาด ก็เลยมันก็ต้องตัดครับ ต้องลงก่อนครับ ลงไป โอ้ย เกือบสิจะลืมปิดฝา เทื่อก็ต้องมัดเชือกไว้ครับ ลางเทื่อคันถืกหลายๆ นี่มันสิพาตุ้มครับ สิพาตุ้มล้มไปทางอื่นก็หาบ่เห็นครับ ต้องมัดเชือกไว้ มาเบิ่งหลังนี้ก่อนครับ หลังนี้อีก อันนี้ก็มัดเชือกไว้อยู่ครับ เข้าบ่ คือบ่ จึกจักนี่บ่ โอ้ เขาปลาตายตัวนี้ นี่ โอ้ ครับ นี่ครับ หลายเลย ถืกบักบูใหญ่ตัวหนึ่งครับ นี่เข้าปลาบูครับ ปลาบูตัวใหญ่ครับ มื้อนี้หมานเกือบทุกหลังเลยครับพี่น้อง ปลาบูตัวใหญ่เลยครับ โอ้ ปลาบู โอ้ย ปลาบูนี่หัวเต้นครับ อู้ ปลาบูตัวใหญ่ครับ ใส่อีกครับ เตรตำเร ปลาบู คนก็ว่าปลาส้างครับ ปลาบู ปลาส้างนี่แหละ เขมรก็ว่าเตรตำเร ตำเรก็คือส้าง บ้านผมก็เอิ้นว่าปลาส้างนั่นแหละครับ ภาษาลาวบ้านเฮา ปลาส้าง บ่ได้ใส่หินครับ ถ้าใส่หินมันถ่วงน้ำหนักลงไปง่าย ถืกเป้าบ่น้อพี่น้อง เนาะ ถืกเป้าที่ใส่บ่ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ ผลงานมื้อนี้ครับ ยามตุ้มปลาขาวครับนี่ มื้อนี้เทใส่เฮือเลยให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ได้หลายคัก หลายคักอีหลีครับ ครับ ครับ มื้อนี้ยามตุ้มก็แล้วล่ะครับ นี่ จับปลาเลยครับ หลายคัก โอ้ แม่นเต็มคุนี่บ่ครับ นั่น โอ้ย นี่ครับ บูใหญ่ครับ อันนี้จ็อกเกอร์ครับ จ็อกเกอร์ บ่กินครับ หอบซะเลยครับ มีแต่ปลาสร้อยเลยพี่น้อง ปลาสร้อย โอ้ เต็มน้ำอยู่ครับ โอ้ เจ็บแอว ឈឺចង្កេះបងប្អូនเอ้ย ឈឺចង្កេះครับ โอ้ ใต้หัวเฮือก็มีครับ โอ้ ข้างใน ปลาเข็งมันไม่ยอมออก โอ้ เจ็บแอวพี่น้อง ก้มจับปลานี่ ก้มด้นๆ ก็เจ็บครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ยามตุ้มกันแล้วล่ะครับ ได้หลายคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้หลายกว่ามื้อใดครับนี่ ตุ้มถืกเกือบทุกหลังเลยครับ บ่ถืกหลังหนึ่งหรอกครับ ง่าขาด บ่ฮู้ว่าตุ้มหลังนี้เป็นหยังบ่เคยถืกนำเขาจักเทื่อ พอมาเบิ่ง ตรวจเบิ่งแล้ว โอ้ ง่าขาดบ่ฮู้ครับ บ่ได้เบิ่งง่าครับ ก็ว่าแต่มันบ่ถืกบ่หมานครับ สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับ จะหาคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งอีกไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ตุ้มปลาขาวก็ถืกดีครับ ใส่ก็ถืกก็หมานได้จังซี่แหละครับ มีแต่ปลาสร้อยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ ก่อนสิขอลาให้พี่น้อง คันเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่นะ ให้ได้จักแสนซับครับ ตอนนี้ก็ 90,000 กว่าแล้วครับ 99,000 แล้ว ก็ยังอีก 1,000 ครับ ก็สิได้แสนซับ จั่งสิได้รับโล่ครับ อยากสิได้โล่คือเขาครับ ก็เบิ่งส่ำนี้แหละครับ ให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เด้อครับ ขอขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ